วิธีทำ CPR เบื้องต้นที่ทุกคนควรรู้สำหรับผู้ป่วย 9 ปีขึ้นไป ตบบ่าเรียกหากไม่พบการตอบสนองให้ขอความช่วยเหลือและโทร 1669 นำเครื่อง EAD มาใช้หลังตบบ่าเรียกไม่ตอบสนอง เปิดเสื้อเพื่อตรวจดูว่ามีการหายใจหรือไม่ หากไม่หายใจให้เริ่มทำ CPR นั่งคุกเข่าด้านข้างลำตัวผู้ป่วยและหันหน้าเข้าหาผู้ป่วย โดยจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนราบบนพื้นแข็ง ใช้สันมือวางบริเวณกระดูกกึ่งกลางหน้าอกระหว่างราวนม และใช้อีกมือหนึ่งประสานไว้ เมื่อเตรียมท่าพร้อมให้กดหน้าอกด้วยอัตราเร็ว 100-120 ครั้งต่อนาที ความลึก 1/3 ของหน้าอก ขณะกดแขนต้องเหยียดตึง ปล่อยหน้าอกคืนสูงทุกครั้งที่กด และไม่ควรให้มือหลุดจากบริเวณที่กด หยุดกดหน้าอกเมื่อครบ 2 นาที เพื่อตรวจสอบการตอบสนอง และห้ามหยุดเกิน 10 วินาทีทุกครั้ง หากรู้สึกหมดแรงควรเปลี่ยนผู้ช่วยเหลือทันที ห้ามฝืนกดหน้าอกต่อ เพราะจะทำให้ประสิทธิภาพในการช่วยชีวิตลดลง
หากมีเครื่อง AED อยู่ใกล้ๆ ควรนำมาใช้ทันที
โดยทำการเปิดเครื่องฟังคำแนะนำและทำตามที่เครื่องสั่ง
ขณะใช้งานเครื่อง AED
ห้ามผู้ป่วยตัวเปียก ห้ามทั้งผู้ช่วยเหลือและผู้อื่นโดนตัวผู้ป่วย ต้องทำการนับสัญญาณการช็อตไฟฟ้าทุกครั้ง หลังช็อตไฟฟ้าให้ทำ CPR อย่างต่อเนื่องจนกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะมาถึง กลับมาทำ CPR ต่อทันที
หากเครื่อง AED แจ้งว่า
ไม่สามารถทำการช็อตไฟฟ้าได้
อย่าลืมศึกษาวิธีการใช้งานเครื่อง AED ก่อนการใช้งานด้วยนะครับ
สนับสนุนข้อมูลดีๆโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์